สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแต่ก็ทิ้งค่ะมา มาแนะนำตัวหน่อยซิวันนี้หนูเป็นอะไรฮะทำไมจะโดนพี่ทิ้งฮะ อะ หนูแค่เธอหนูแค่ตดแล้วหนูตดใส่หนูตดใส่สีน้ำเงินแล้ว โอ๊ยอันหนึ่งนะ นับก่อน แล้วหนูก็ ตดใส่ แล้วหนูก็ตดใส่สีแล้วหนูก็ โดนทิ้งอ่ะพี่ค่ะหนูก็เลย ตีโดนตีแล้วก็มาทิ้งไว้เลย ทีหลังจะทำอีกไหมคะ ทีหลังจะทำทีหลังจะตดอีกไหม ไม่ตดแล้วค่ะ โอ้ยอย่าพูดแหลมขนาดนี้ อ้างอ้าง อืม ต่อไปจะทำอีกไหม อ้างอ้างไม่ทำอีกแล้วค่ะเดี๋ยวโอเค ดีมากไปเลย อืม